สวัสดีค่ะทุกคน เชื่อไหมคะว่าหนึ่งในคำถามยอดฮิตที่คนอยากเริ่มทำธุรกิจนำเข้าถามกันเข้ามาเยอะที่สุดก็คือ พี่คะ หนูจะเอาของจากต่างประเทศเข้ามาขายเนี่ย ต้องขอ อย. หรือมอกไหม บางคนกังวลจนไม่กล้าเริ่ม เพราะกลัวของติดด่าน กลัวโดนปรับ หรือกลัวทำผิดกฎหมายโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาเคลียร์ชัดๆ แบบม้วนเดียวจบค่ะ ว่าสินค้าแบบไหนต้องมี แบบไหนไม่ต้อง และถ้าต้องทำมีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง สินค้ากลุ่ม อย. เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกที่คุ้นหูที่สุดอย่าง อย. กันก่อนค่ะ หลายคนเข้าใจว่า อย. มีไว้ตรวจแค่ขนมหรืออาหารหรือเปล่า จริงๆ แล้วขอบข่ายของเขากว้างกว่านั้นนะคะ หลักการจำง่ายๆ ที่อยากให้ท่องไว้เลยก็คือ อะไรที่กินเข้าไป ทาลงบนผิว หรือใช้กับร่างกายเรา ส่วนใหญ่ต้องผ่าน อย. ทั้งหมดค่ะ ตัวอย่างเช่น อาหารและเครื่องดื่ม อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว เครื่องสำอาง สกินแคร์ ลิปสติก แม้แต่สบู่เหลวก็ใช่นะคะ เครื่องมือแพทย์ ตั้งแต่หน้ากากอนามัยไปจนถึงเครื่องนวดไฟฟ้า และวัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้าน อย่างน้ำยาล้างจานหรือสเปรย์ฉีดมดค่ะ ที่สำคัญนะคะ การนำเข้าสินค้ากลุ่มนี้ คุณจะรอให้ของถึงไทยก่อนค่อยไปขอไม่ได้นะคะ คุณต้องจดทะเบียนสถานประกอบการนำเข้า และขอเลขจดแจ้งให้เรียบร้อยก่อนที่ของจะมาถึง ไม่งั้นของโดนกักยาวแน่นอนค่ะ ต่อมาคือมอกค่ะ ตัวนี้จะต่างจาก อย. นิดหน่อย มอก คือมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ซึ่งจะมีทั้งแบบทั่วไป และแบบบังคับที่กฎหมายกำหนดว่าต้องมีค่ะ สินค้ากลุ่มมอกบังคับ มักจะเป็นของที่ถ้าไม่มีคุณภาพ จะเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินค่ะ เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า ใครจะนำเข้าไดร์เป่าผม ปลั๊กไฟ หรือหม้อทอดไร้น้ำมัน ต้องเช็คให้ดีเลยค่ะ เพราะกลุ่มนี้คุมเข้มมาก ของเล่นเด็ก เพราะเด็กๆอาจจะนำเข้าปาก หรือมีวัสดุที่เป็นอันตราย วัสดุก่อสร้างและหมวกกันน็อก อันนี้เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยโดยตรงค่ะ ความยากของมอก คือ บางครั้งต้องมีการตรวจไปถึงโรงงานผลิตในต่างประเทศเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครจะเล่นสินค้ากลุ่มนี้ต้องวางแผนเผื่อเวลาไว้เยอะๆเลยค่ะ ส่วนที่ สาม สินค้าที่นำเข้าได้เลย ฟังดูเหมือนจะยากใช่ไหมคะ แต่ช้าก่อนค่ะ ข่าวดีก็คือยังมีสินค้าอีกมหาศาลที่ไม่ต้องมีทั้ง อย. และมอกค่ะ สินค้ากลุ่มนี้คือสินค้าไลฟ์สไตล์ทั่วไป ที่ไม่ได้ส่งผลกระทบรุนแรงต่อร่างกาย หรือไม่มีความเสี่ยงเรื่องไฟฟ้า เช่น งานแฟชั่น เสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้าแฟชั่น ที่ไม่ใช่รองเท้า safety นะคะ อุปกรณ์เสริมมือถือ เคสโทรศัพท์ ขาตั้งกล้อง แต่ถ้าเป็นหัวชาร์จหรือ power bank อันนี้ต้องมีมอกนะคะ ของใช้ในบ้าน เฟอร์นิเจอร์ ชั้นวางของพลาสติก เครื่องเขียน หรือของตกแต่งบ้านทั่วไป ถ้าคุณเริ่มทำธุรกิจด้วยสินค้ากลุ่มนี้ ขั้นตอนจะง่ายมากค่ะ แค่จ่ายภาษีนำเข้าให้ถูกต้องตามพิกัดศุลกากร ก็เคลียร์ของออกมาขายได้สบายใจแล้วค่ะ สุดท้ายนี้เทคนิคสำคัญสำหรับมือใหม่คือ รู้ก่อนสั่งค่ะ ลองเช็คพิกัดศุลกากร หรือ เอช เอส Code ของสินค้าเราดู หรือปรึกษาชิปปิ้งที่เชี่ยวชาญ ให้เขาช่วยเช็คฐานข้อมูลล่าสุดให้ การทำธุรกิจนำเข้าไม่ใช่เรื่องน่ากลัวค่ะ แค่เราเตรียมตัวให้ถูกทาง เพื่อป้องกันปัญหาปวดหัวที่ด่านศุลกากร หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้เพื่อนๆ มั่นใจในการเลือกสินค้ามาขายมากขึ้นนะคะ ถ้าชอบสาระแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะมีความรู้อะไรมาแชร์อีก เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ